ใบสั่งก็เอาเหอะ ดีกว่าไปส่งเพื่อนไม่ทัน Hello, international fans, if you're watching. So me and Marima just went to the airport this morning to send Heidi off to Egypt, and we were like rushing. I was driving and it's kind of dangerous, but at that moment I'm just thinking that I have to be there before Heidi go into the gate. มีรถในฝันไหม มีค่ะ เป็น Audi ค่ะที่อยากได้ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้ น่าจะแบบแพงไปนะคะ ตอนนี้ก็ดูรุ่นอื่นๆเอาไว้ ที่คอยพะวงเรื่องรถ เพราะว่าอยากเอาคันนี้ที่ใช้อยู่กลับไปให้พ่อ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่บ้านมีกระบะคันหนึ่งแล้วมันใหญ่มาก แล้วพ่อก็มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วด้วย ก็เลยคิดว่าอยากเอาคันเล็กไปให้แกใช้นะคะ แล้วก็ตัวเองซื้อคันใหม่ แต่ยังไม่รู้เลยอะ กำลังดูอยู่ว่าจะเอา MG หรือว่าเอาอะไรดีที่มันถูกๆหน่อย ตั้งใจทำงานนะคะ BM แพงไป เบนซ์ BM ก็ถ้าจะซื้อก็จะซื้อมือสอง MG5 สวยแต่ว่าปัญหาเยอะไป งีบหน่อย จริงๆก็อยากงีบนะ แต่ว่าแบบเคยเป็นไหมที่ว่างีบแล้วพอตื่นมามันไม่สดชื่นทั้งวันอะ Mazda Audi เอาไว้ก่อน Audi เอาไว้แบบนู่นนานๆเลย แต่ถ้าเราอดใจมันก็อาจจะได้เลยไหม แต่ไม่เอาอะ ยังไม่สบายภาระก็ยังเยอะอยู่ ซื้อคันใหม่ที่แบบพอขับได้อะไรเงี้ย เอารุ่นที่ซื้อมาแล้วมันจะไม่ต้องมาห่วงว่าแบบว่า คือถ้าจะซื้ออยากซื้อสดไม่อยากมาผ่อนทีหลัง เพราะก็หน้าที่การงานเรามันไม่ได้มั่นคง ถ้าวันไหนแบบว่าเดือนไหนงานไม่มีอะไรเงี้ย ต้องมาเครียดแบบโดนผ่อนเอางวดนี้จะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถ จะโดนยกรถไหมอะไรเงี้ย ไม่เอา ก็เลยจะกะว่าจะซื้อแบบซื้อสดเลยทีเดียวจบ ขอกำลังใจสอบสู้ๆนะคะ Mazda มีคน Mazda แบบเยอะมากนะ Mazda 3หรอ นี่อยากได้ Honda Civic ตัวที่ว่าล้านกว่าบาทแต่ว่าแพงมากล้านกว่าบาท แพงไป ต้องศึกษาไปนานๆ เพราะว่าคงไม่ได้ซื้อแบบปุบปับ Civic ตัวใหม่ ออกตัวใหม่อีกแล้วเหรอ ซื้อมือสอง ไม่เอามือหนึ่ง รีวิวหน่อยค่ะ ทำไมถึงชอบพี่วิน เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคน ธรรมดาที่พิเศษอะ งงปะ <laughs> คือเขามีความแบบว่า ณวันที่ไปเจอนะ มีความรู้สึกพออยู่ใกล้ๆแล้วแบบ มีความสุขอยากทะนุถนอมแบบอยากทำให้เขาเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลย เขาควรสมควรที่ได้รับความรักแบบ เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย เขาดูเหมือนเทพบุตรจริงๆนะทุกคน เขาเหมือนเทพบุตรอะ แล้วเมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุดไงประเด็น เติมน้ำมันแล้วกินข้าวแล้ว บอสไลฟ์เหรอ ไลฟ์ขายของเหรอ อยากเห็นอะไรปะ เห็นรูปปะ แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าเขารักก็ไม่เป็นไร พี่แวนดุไหม ไม่ดุค่ะ ถ้าเชื่อฟังก็ไม่ดุ คิวอยู่ไหนคะ คืออยาก Oh my god, thank you so much. Oh my god, thank you so much.
คิวช่วยบอกหน่อยว่าคิวอยู่ไหนหางแถวอยู่ไหนตอนนี้ จะไปยืนรอ เวฟ110พะโล้อยู่ในห้องน้ำค่ะ อันนี้คืออะไร What is it? ความยุติธรรมและความเท่าเทียมเหรอ Thank you. พะโล้อาบน้ำ พะโล้อาบน้ำโลปุ๋งปุ๋งพี่ฟ้าอยากขึ้นไลฟ์ด้วยเหรอลูกขอคุยกับแฟนคลับแป๊บหนึ่งได้ไหมเอ้ยคนตายแล้วเมื่อกี้พี่ขวัญเดี๋ยวต้องซื้อชาเขียวละเพราะว่าเมื่อคืนเสร็จจากแฉก็5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนกว่าจะได้นอนนี่นั่นก็ตี 1กับตี 2แล้วอะแล้วก็ตื่นเช้าไปส่งดีแล้วก็กลับมาจริงๆวันนี้มีนัดกับหมอฟันด้วยแต่ว่าย้ายไปอาทิตย์หน้าแล้วไปไม่ไหวจริงๆเพราะมีประชุมด้วยนะคะกลัวไปไม่ทันก็เลยยกเลิกนัดก่อน Shopee มันส่งอันนี้มา <coughs> Shopee มันส่ง notification มามันก็เลยสะดุ้งอะ อีกนิดนึงจะหลับแล้วนะ แฟนคลับให้ น่ารัก น่ารักมาก ไปนอนดีกว่า อ๋อ แล้วก็วันนี้มีไลฟ์นะคะทุกคนอย่าลืมดูนะ มีไลฟ์ตอน1 ทุ่มกับบ้านมหาเฮงนะคะ แล้วก็29ไปดูคอนเสิร์ตกันด้วยเนาะ น่ารักไหม เป็นนก อาบน้ำแล้วค่ะ อาบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เฮ้ยเหมือนสิงโตเลยอะ พี่ขวัญใจเย็น พี่ขวัญ พี่ขวัญใจเย็น ฮะสรุปว่าที่ปวดท้องที่ปวดอะไรอย่างเงี้ยมันคือกรดไหลย้อนจริงๆด้วย คือไม่เคยเป็นกรดไหลย้อนไงก็เลยไม่รู้แต่แบบทรมานเหมือนกันนะ กินกาวิสคอนไปอะดีแล้ว พี่ขวัญ พี่ขวัญหยุดก่อน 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 กลัวเป็นโรคกระเพาะมากเลยก็เลยแบบ ชอบกินตลอดเวลาไง <laughs> เคยเป็นโรคกระเพาะรอบหนึ่งตอนนั้นเลยเล่าให้ฟัง เคยเป็นโรคเมื่อก่อนไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็เป็นโรคกระเพาะแล้วคุณยายอ่ะ คุณยายตอนนั้นคุณยายยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็บอกว่า กินข้าวด้วยนะลูกเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอกพูดทุกวันที่โทรมาจนเป็นจริงๆก็เข้าโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่ากิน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 ตลอดเลย คิดถึงยายเหมือนกันนะ พี่ขวัญหยุดก่อน ห้ามไม่ทัน อ๋อแล้วก็ให้กำลังใจหนูดีกันด้วยนะนางแฮชแท็กหนูดีมีนมขำมากนางก็ไปทำหน้าอกมาแล้วนะคะก็ หน้าอกหน้าใจ กับจิรธรคลินิกเนาะ เห็นส่งรูปมาแล้วก็บวมอยู่ ขอให้น้องหายไวๆ แล้วก็ไฮดี้น่าจะถึงประมาณค่ำๆเนาะหรือเปล่า หรือว่ากี่โมงไม่รู้สิ อียิปต์อยากไปเหมือนกันนะ หนูรู้ไหมว่าหนูมียาติดห้องไว้ตั้งแต่ยาคือตั้งแต่ตอนที่หนูอยู่ในกองอะ ที่แฟนคลับ ส่งยามาให้อะ <laughs> เป็นเด็กส่งยา แฟนคลับส่งยามาให้เยอะมากว่าจะเป็นอีโนกาวิสคอนพารา น้ำเกลือ ผ้าพันแผลแก้หวัดแก้คัดจมูกแก้ภูมิแพ้ น้ำยาล้างตาน้ำยาล้างจมูก เคลือบกระเพาะกระต่ายบินคือแบบ โรงพยาบาลขนาดย่อยอยู่ในห้องนี้ My bunny is in the toilet เป็นอีกแล้วอ่ะทุกคนเนี่ย ไม่ชอบเลยอะ มีพี่แฟนคลับคนหนึ่งเขาเป็นพยาบาลด้วย เขาก็จะชอบแบบว่า เอายามาให้ตอนที่อยู่ในกองที่ว่าเดินปวดขาก็จะมีสเปรย์พ่น ยาทายากิน วิธีการเขียนวิธีด้วยนะว่าใช้ยังไงกินยังไงอะไรเงี้ย นอนกับแฟนจบ นอนละ ไปแล้วบอสไลฟ์อยู่ไปดูบอสกันทุกคน ไม่นอนแล้ว นอนไม่ได้ เดี๋ยวไม่ตื่น ค่อยนอนคืนนี้ ทำได้ปะ ไปแล้วนะ ไว้เดี๋ยว เจอกันในไลฟ์คืนนี้นะคะ ตอน 1 ทุ่มบ้านมหาเฮง เตรียมความปังความ เลิศ ความเฮงได้เลยนะคะ ใครที่ทำงานวันนี้ก็สู้ๆนะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ถ้าแบบโดนเจ้านายดุโดนติโดนอะไรอย่างงี้ก็ นั่งอยู่นิ่งๆกับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ทานน้ำแล้วก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่า ไปเว้ย แล้วก็สู้ต่อ ส่วนใครที่เรียน ก็ตั้งใจเรียนนะคะ แกล้งคุณครูพอเป็นพิธี พี่ขวัญคือหนูต้องไปพี่ขวัญถึงจะหยุด แล้วก็วันนี้ผลออกแล้วนะคะ ได้ที่1ของแคสนะคะ อาทิตย์นี้ก็ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่านี่ก็โหวตให้ตัวเองทุกวันทุกเช้าทุกกลางคืนก่อนนอน เราต้องไปเอารางวัลนี้มาด้วยกันนะคะทุกคน ให้เขารู้ไปเลยว่าแฟนคลับชาลอตยิ่งใหญ่เกรียงไกรไทยแลนด์แค่ไหน ไปก่อนนะ เจอกันคืนนี้นะ บ๊ายบาย
รักนะคะทุกคน ทุกความสำเร็จของชาทุกคนคือผู้อยู่เบื้องหลัง ไปแล้วนะ ไอ้เจ้าความสุข